นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ก็ทานเองไม่ต้อง วางมือนะครับในเรื่องการทำบุญนะครับฐานไม่มีช่องนะครับมีช่องเดียวก็ใช้ช่องเดียวนะครับไม่ต้องไปซีเรียส ฮะ เนี่ยช่องอยู่ไปเนี่ยมาเลยนะ ไม่ต้องว่าต้องใช้มดปลาถูกรูปก็ได้นะครับเอาตามกำลังนะครับ พอเห็นปลาเพื่อนใช้องค์ลอยเราใช้องค์ลอยกันเลยว่ากำลังไม่ถึงนะใช้แล้วมันเดือดร้อนนะครับอย่าไปทำนะครับทำแล้วเดือดร้อนนะครับเอาแต่ตามกำลังนะครับตามกำลังศรัทธาของตัวเองนะครับกำลังในตัวเองมีอยู่นะครับ อย่างน้อยก็ ยัดไว้บ้างนะครับ ยัดเพื่อน้ำมันมดนะครับเพื่อน้ำมันมดนะครับ ตักบาตรนะครับพุทธังตัวนัตถังธัมมังตัวจักรวาล สังฆังตัวปรมังทุกขังนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าวันปีใหม่ของ ของไทยเรานะครับปีใหม่นะครับ นะ ให้เลย ให้เลยให้เลย
บอกเลยว่าแต่ว่าเล่นหน่อยจานเร็วจ้าว่าต้องมีขวด
โน่โน่โน่ ก็บูชาไปแล้วแต่เดี๋ยว ไม่ได้เรียกแล้วก็ไม่เปลือนะครับใครที่จะตักมานะตักใส่ซองนะครับเอาปัจจัยใส่ซองก็ได้นะครับไม่ใช่จำเป็นต้อง มดจุดโลกนะครับเรียกแต่กำลัง ศรัทธานะครับต้องการนะครับ ก็เป็นบางคนว่าเรียกร้องมาไม่ครบก็ได้ก็ดีนะครับ ไม่ได้เจตนาอย่างอื่นนะครับ ไม่ได้เจตนาอย่างอื่น เพียงแต่ แนะนำนะครับตามที่กำลังศรัทธาโลกทานนะครับ เล่นเล่นในปากเต้นในปากเต้นนะครับ ในปากเต้นนะครับ นี่
ไม่ได้